ยังอยู่ยังอยู่นะครับ Benz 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 ยังอยู่นะคันนี้โอ้โหอยู่นานมากเลยใครมาซื้อกันหน่อยนะ มาร์ทมาร์ท มาร์ทนี่ไปกับผมทุกที่นะนี่ Benz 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 แวน Benz แวนนะครับคันนี้ก็ หกแสนแปดหมื่นนะครับไม่แพงไม่แพง กันได้นะครับ มาดูกันได้นะครับ Benz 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 นะครับยังอยู่ โปรตอนยังอยู่นะจ๊ะมาดูกันได้โปรตอน ซูปิมาโทโบนะครับเอ๊ะมีแต่โทโบแล้วแถวนี้ จริงๆกระบะโทโบหมดเลยเนี่ย ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ขี้ไก่นะกระบะเทอร์โบกันหมดเลยนะ ฟอร์ด หนึ่งจุดห้า เทอร์โบคันนี้แรงจริงแรงจริง นะเขาบอกมีลูกค้ามาดูแล้วบอกว่าแรงกว่าซีวิกนะคันนี้ มาดูกันได้ห้าแสนห้าซีวิกมือสองเทอร์โบ แปดแสนครับอันนี้ห้าแสนห้าแรงกว่าอีก <laughs> บี เอ็ม บี เอ็ม หนึ่งเจ็ดนะครับล้านสี่สี่ สีขาวนะครับสีขาวสวยๆมาดูกันได้ Benz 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 อยู่นานมากเลยอันนี้เขาลดเหลือเก้าแสนแล้วนะลดไปลดไปเก้าหมื่นเหลือเก้าแสนมาซื้อกัน นะจัดได้ จัดได้เก้าแสนห้านะ ขายเก้าแสน <laughs> โอเคป่ะ <laughs> มาซื้อกันหน่อยมาซื้อกันหน่อยโอ้โห นะครับจอดเป็นปีแล้วเนี่ย นะครับ แกนเวียสองเก้าสองเก้ามาดูกันมาดูกัน แกนเวียซื้อสดนะ ขายสดนะ เฮดว่าเลยเบนซ์ยังอยู่เบนซ์ยังอยู่มาดูกันได้กันนี้ เหลือล้านสองห้าแล้วถูกมากเลยเนี่ยนะครับมาดูกันหน่อยนะครับ นี่ เอ่อฟอร์จูเนอร์เหลือคันเดียวแล้วมาดูกันหน่อยมาดูกันหน่อยนะครับหมดแล้วหมดแล้วหมดเลยนะเหลือคันเดียวแล้ว มันมีมันมีแต่งมานะคันนี้มีแต่งกระจัง สวัสดีครับรถเข้าใหม่สองคันนะครับเป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม นะครับ ปี หนึ่งสี่นะครับ สีดำ เครื่องดีเซลนะครับ รถสวยเลยครับ รถมาสวยเลยนะรถมาสีสวยกริบเลย นะครับ รถสามนี่รถยอดนิยมครับเพราะว่าราคามือสองไม่แพงด้วยล้านกว่าบาทนะครับ อ่าตัวนี้เป็นรุ่นตัวท็อปด้วยนะ F-Style สองศูนย์ ดี นะครับเป็นตัวท็อปเบาะแดง M Sport นะครับ ครับรถภายในสวยเลยเห็นไหม ภายในสวยดูดีเลย นะครับ นี่ครับเบาะแดงหมดเลยไหม ครับวิ่งดีเซลด้วยนะครับราคาไม่แพงนะครับล้านกว่าบาท ครับข้างหลังก็สมบูรณ์นะ นะครับ ครับสมบูรณ์เลยเห็นไหมรถสวย นะครับ นะครับ สมบูรณ์เลยนะ สวยทุกจุดเลยนะครับ รถ สภาพดี จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยฟรีดาวน์นะครับ นะครับนะสวยเลยเห็นไหม อีกคันก็ ไปด้วยกันเลยนะครับ เป็น Benz ซี สองร้อยนะครับ ปีหนึ่งสาม นะครับ มีกล้องถอยมีอะไรครบเลยนะ รถสภาพดีนะครับ นะครับ สภาพดีเลยนะ สวย น่าใช้นะครับราคาไม่แพง หกแสน เก้าเก้านะครับ ราคาไม่แพงฉะนั้นได้เต็มด้วยนะ ฟรีดาวเลยนะ เงินเดือนสัก สองหมื่นห้าสามหมื่น ได้เลยนะ ภายในสวยด้วยลองดู นะครับ ภายในสวยเลยเห็นไหม ภายในสวยเลยทุกจุดนะครับ ภายในสวยเลย นะครับ เบาะเบาะสวยหมดทุกจุดนะ นะครับ ตัว ไม่ท็อปนะ แต่ว่าน่าใช้มากราคากำลังดี นะครับ ราคาไม่แพง นะครับ ตัวนี้นี่สองล้านกว่านะ เดี๋ยวตอนนี้เหลืออยู่หกเก้าเก้าแล้ว <laughs> จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วย ไฟหน้าใหม่แล้วนะ ไฟหน้าเป็นไฟ Minor Change แล้วนะครับหนึ่งสามแท้ Minor Change นะครับ น่าสนใจมาก นะครับ ฟรีดาวน์ด้วยนะ สวยฟรีดาวน์ด้วย ครับ มาดูกันได้ นะครับ รถอยู่กาญจนาภิเษกนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะ ศูนย์หกหนึ่ง สองศูนย์สี่ ศูนย์เก้าสี่หก นะครับ เราก็ได้มุมดีๆมาถ่ายรูปแล้วนะครับ อันนี้เป็น เอส สามร้อย BlueTEC นะครับ นะครับ ก็เป็นตัว โฉมที่แล้วนะครับ เพราะว่าโฉมนี้จะเป็นไฟมันจะเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งนะ เอส สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับ คันโคตรใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆนะครับอันนี้สตาร์ทรถอยู่เนี่ยได้ยินเสียงป่ะ นะ เสียงเบามากเลยไหม นะครับ ดูภายในกันนิดนึง นี่เป็นภายในนะครับไง เบาะหนังสีครีมนะครับ สวยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวฟอกอีกสองรอบ นะครับจะฟอกให้อีกสองรอบ นะยังไงไมค์เมยสวยฮะ โอ้โห หล่อเลยนะครับ เดี๋ยวลองนั่งหลังกันดีกว่านะ นี่ด้านหลังนะครับ จอนะครับ เข้าไปนั่งก่อน <laughs> โอ้โห ขึ้นสบายมากเลย รถอย่างเงี้ยมันต้องเอาอยู่ข้างหลังเนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ ท้องฟ้าสีฟ้านะ รถแบบนี้ต้องอยู่ข้างหลังนะ นะครับ นี่เห็นไง นี่ ครบครันหมดนะครับ ไฟฟ้า เยอะแยะไปหมด มีจอด้วย จอมี มีอะไรให้ดูป่ะ Mercedes-Benz นะครับ เป็นไง อ๋อ มี จี พี เอส ให้นะครับ ข้างหน้าก็เป็น เป็นอ่าวิทยุ สวยเลยนะ นี่แอร์หลังด้วย แอร์โคตรเย็นน่ะ มีหลังคาแก้วสองจุดนะครับ อันนี้เปิดยังไงวะ <laughs> นั่นแหละ น่าจะเปิดได้ด้วยนะ อันนี้ก็เปิดได้นะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห ท้องฟ้าสวยมากเลยนะครับ นะ โอ้โห ดูดิ นะ รถแหลมมากเลยอะ รถระดับนี้ ชอบมากเลยนะครับ มีแผนที่ให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวปิดกันนะ โอเค ไป ไปดูรอบๆนอกกันดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ แหลมจริงนะครับ แล้วจอดอยู่หน้าเต็นท์เรานี่แหละ ไม่ได้จอดที่ไหนไกลนะครับ เออจะสรุปไงดี สองล้านกว่าบาท ไม่ <laughs> ต้องคิดเยอะนะครับ รถสมบูรณ์ขนาดนี้ไม่ต้องคิดเยอะ สองล้านกว่าบาทนะ สบายๆ ชิวๆ เดี๋ยวขัดสีให้อีกสามรอบนะครับ นะ เดี๋ยวฟอก ฟอกหนังอีกสองรอบ <laughs> นะ แถมไปนะครับ โอ้โห แบบหล่ออะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ สองล้านกว่านะครับ ขายถูกนะครับ ขายถูกมาก คันอื่นเขาสามสองแปดสองเก้านะ เราขายอยู่สองห้านะ ถูกมากนะครับ มาดูกันได้ ทะเบียนก็โอเคอยู่นะ สองศูนย์ห้าสอง นะ นะครับ ไม่รู้เขาเอาคืนเปล่า <laughs> นะ ถ้าย้ายก็จะเป็นทะเบียนเก้ากอไก่นะ นะครับ ก็มาดูได้นะ รถอยู่กาญจนาภิเษกนะครับ ใครสนใจก็มาโทรมาดูมาได้นะครับ โอเคนะครับ